เธอคือพนักงานต้อนรับที่มาใหม่ใช่ไหม เธอไม่รู้หรอกฎข้อแรกห้ามคุยโทรศัพท์ในที่ทำงาน ท้องซะด้วยสิ ตามฉันมา
คุณซีครับทำไมคุณซีไม่บอกเขาไปล่ะครับว่าคุณเป็นใคร
ไม่ต้องบอกหรอก เป็นแบบเนี้ยดีแล้ว ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพนักงานต้อนรับที่เนี่ยเขาทำงานกันยังไง เออนี่ เดี๋ยวนายกลับไปก่อนนะ
ครับ
คูปองอาหารเช้าของคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ยซี ใช่ซีจริงๆด้วยอ่ะ นี่ท้องโตขนาดนี้ ยังต้องมาทำงานอยู่เหรอ น่าสงสารจริงๆเลยเนาะ
คุณผู้หญิงไม่เคยเห็นคนท้องทำงานเหรอคะ ว่าแต่คุณจะมาเปิดห้องเข้าพัก หรือว่ามาทานข้าวที่นี่คะ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ ช่วยเก็บกระเป๋าให้ฉันหน่อยค่ะ
กระเป๋าของคุณค่ะ คราวหลังเนี่ย ถือดีๆนะคะ อย่าทำหล่นอีก
ซี ฉันจำได้ว่าตอนเธอเรียนมหาลัย เธอเรียนดี กิจกรรมเด่น แต่ก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยนี่ ดูเธอตอนนี้สิ เป็นได้แค่พนักงานต้อนรับ ฉันดูเธอรักและทุ่มเทกับงานนี้มากเลยนะ
คุณผู้หญิงคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็เชิญออกไปได้เลยค่ะ อย่ามารบกวนการทำงานของฉัน
แหมสิ เธออย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้จักฉันหน่อยเลย เธอเนี่ย ยังปากดีไม่เปลี่ยนเลยนะ ถ้าเกิดฉันคอมเพลนเธอขึ้นมาเนี่ย เธอจะรู้สึก
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง ฉันพูดอะไรผิดไปตรงไหนเหรอคะ
โรงแรมนี้เขามีชื่อเสียงเพราะบริการดี แต่บริการของเธอเนี่ยมันแย่มากเลยนะ เธอเชื่อไหม ว่าฉันสามารถเรียกผู้จัดการมาคอมเพลนเธอได้เลยนะ เพราะว่าแฟนของฉัน เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโรงแรมนี้ไงล่ะ
คุณผู้หญิงคะ ฉันยังมีงานต้องทำอีก เชิญออกไปค่ะ
นี่แก
ที่รัก จองห้องเสร็จหรือยังคะ
พี่ขุนคะ พี่บอกว่าโรงแรมนี้พี่มีหุ้นส่วนใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ ทำไมพี่ถึงรับพนักงานบริการแย่ๆแบบนี้เข้ามาทำงานล่ะคะ ฉันแค่ว่าเขาไม่กี่คำเองอะเขาก็ไม่พอใจชักสีหน้าใส่ฉันอีกอะพี่ขุน
ไม่เป็นไรนะที่รัก เดี๋ยวผมจัดการให้ อ้าว นี่ซีเหรอ ทำไมเธอถึงดูตกอับแบบนี้ล่ะฮะ ไหนเธอบอกว่าเรียนจบมาจะเปิดธุรกิจของตัวเองไง แล้วทำไมถึงมาเป็นพนักงานต้อนรับอยู่อย่างนี้ล่ะ
ฉันทำงานอะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกคุณเหรอคะ
ดูสิ ท้องโตขนาดนี้เนี่ย เธอยังต้องมาทำงานอีก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเนี่ยเป็นถึงหุ้นส่วนใหญ่ของโรงแรมแห่งนี้ เห็นแก่ที่เราเคยเรียนด้วยกันนะ ถ้าเธอยอมขอร้องฉันเนี่ย ฉันอาจจะไปคุยกับฝ่ายบุคคล ย้ายเธอไปนั่งในออฟฟิศ อย่างน้อยมันก็ดีกว่ายืนทำงานอยู่ตรงนี้นะ
เป็นไงล่ะ อึ้งเลยล่ะสิ เมื่อกี้เธอยังหยิ่งยโสใส่ฉันอยู่เลย ตอนนี้เริ่มกลัวแล้วสินะ
หรือว่าเขาจะเป็นหนอนบ่อนไส้ คุณผู้ชายคะ ไม่ทราบว่าคุณจะมาทานข้าวหรือมาเข้าพักคะ
อย่างนี้สิ ดีมากเลย งานบริการเนี่ยมันต้องแบบนี้สิ งั้นฉันขอเป็นเตียง king size หนึ่งห้องนะ
ได้ค่ะ
ที่รัก เหมือนฉันจะรู้แล้วแหละว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้
ซี ฉันนึกว่าเธอจะไม่ยอมลดลาวาศอกใส่ฉันอีก
คุณผู้ชายคะ รบกวนขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
บัตรประชาชน นี่สี่ ฉันจะพักในโรงแรมของฉันเองเนี่ย ยังต้องใช้บัตรประชาชนอีกเหรอ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฉันไม่มีอำนาจเปลี่ยนกฎระเบียบของโรงแรมค่ะ ลูกค้าที่มาเข้าพัก ต้องแสดงบัตรประชาชน มันเป็นเรื่องปกติของทุกโรงแรมที่ต้องทำอยู่แล้ว อีกอย่างการแสดงบัตรประชาชนก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า และป้องกันไม่ให้คนร้ายเข้ามาเข้าพักที่นี่นะคะ คุณผู้หญิงคะ ทางเราก็ต้องรบกวนขอบัตรประชาชนของคุณด้วยนะคะ
สิ นี่แกจะกลั่นแกล้งฉันเหรอ พี่ขุน
ขอโทษนะคะ ฉันไปกลั่นแกล้งคุณตอนไหน ลูกค้าที่เข้าพักก็ต้องแสดงบัตรประชาชน มันเป็นกฎของโรงแรมค่ะ อืม คุณกลัวอะไรเหรอคะ หรือว่า คุณมีคดีติดตัว
อีนางซี
พอแล้วละ นี่ฉันให้เกียรติเธอมากแล้วนะสิเธอเป็นแค่พนักงานต้อนรับกระจอกแบบเนี้ย ชอบทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม
จะทำอะไรอ่ะ
ออกมานี่เลย
เฮ้ยนี่ปล่อยนะ
ออกมา
เฮ้ย ปล่อยฉัน ฉันบอกให้ปล่อยไงนี่ไม่ไม่ใช่บ้านสามมึงเถอะนะปล่อยฉัน
ออกจากโรงแรมฉันไป
ที่รัก คุณโอเคไหม
นี่ แกเป็นใคร
ผมก็เป็นสามีของซีไง
อ๋อ เป็นสามีภาษาอะไรเนี่ยปล่อยให้เมียที่ท้องอยู่มาทำงานเนี่ยฮะ แกยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าวะ
ซีเขาก็บอกกับผู้ชายที่ไม่เอาถ่าน ก็ผู้หญิงไปแบบนี้แหละ ก็เหมือนผีเน่ากับลงผุไง พี่ขุนคะ ไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอกค่ะ เพราะพวกเขากับเรา มันคนละชั้นกัน
เหรอ แล้วพวกคุณสองคนน่ะเป็นใคร
แฟนฉัน เป็นกรรมการใหญ่ของบริษัท พี เอ็น เค ไงล่ะ ทำรายได้ต่อเดือนสูงสุดก็แค่ร้อยล้านน่ะ จำนวนเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย พวกแกก็คงไม่เคยเห็นสินะ
คุณนิวัฒน์มาได้ยังไงคะ
ฉันคงว่างมากสินะ ถึงต้องมาเสียเวลาทะเลาะกับพนักงานเนี่ย ดาว ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะเธอไปรับพนักงานคนนี้มาจากไหนเนี่ยฮะ เธอรีบไล่มันออกไปเลย ไม่งั้นไตรมาสหน้าเนี่ยฉันจะไม่ส่งของให้เธออีก
เออ
คุณผู้จัดการ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
เนี่ยเหรอท่านประธาน ท่านประธานคนไหนอะฮะ
ผมนี่ไง คือท่านประธานของโรงแรมนี้ คุณกล้ามาทำร้ายภรรยาผม และคุณยังกล้ามาถามผมอีกว่าผมเป็นใคร
ท่านประธานครับ เราเพิ่งเจอกันเนี่ยผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดของโรงแรมนี้ ผมชื่อว่า
คุณนิวัฒน์ ผมทราบมาว่าตอนนั้นเนี่ย คุณร้องขอคณะกรรมการเพื่อที่คุณจะถือหุ้นโรงแรมนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
แล้วทำไมตอนนี้เนี่ย คุณถึงมาบอกว่าคุณเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ล่ะ
ท่านประธานครับผมว่านะมันน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่เลยครับ
คุณผู้จัดการ
คะ
ผมก็ทราบมาเหมือนกันนะ ว่าคุณเนี่ย รับเงินใต้โต๊ะจากคุณนิวัฒน์ใช่ไหม อร่อยไหมล่ะเงินใต้โต๊ะอ่ะ
เออ คือ ท่านประธานคะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ คุณนิวัฒน์ค่ะคุณนิวัฒน์เป็นคนสั่งให้ฉันทำค่ะ
ดาวหยุดพูดเลยนะ
พอได้แล้ว ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก และจะไม่มีโรงแรมไหนรับคุณเข้าทำงานอีก ส่วนคุณนิวัฒน์ ผมขอยกเลิกสัญญาของคุณและผมจะคืนเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณทุกบาททุกสตางค์ ส่วนเรื่องที่พวกคุณสองคนโกงค่าสินค้าและมาขายให้กับโรงแรมของผมเนี่ย พวกคุณสองคน เตรียมรอรับหมายศาลได้เลย
เอ่อ ท่านประธานครับ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ผมยังมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคุณอีก คุณบิว
พี่ขุน พี่มาที่นี่ได้ยังไงอะ
<laughs> บิว
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ถึงว่า ทำไมพวกคุณสองคน ไม่ยอมแสดงบัตรประชาชนตอนเปิดห้องพัก
หุบปากไปเลยนะ
พี่ขุน พี่มาเปิดห้องที่นี่เหรอ อีหน้าด้านแกกล้ามาเป็นชู้กับผัวฉันได้ยังไง
นี่บิว ใจเย็นๆก่อนดิฟังพี่พูดก่อนนะ
ฟังงั้นเหรอ
พี่ขุน ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียพี่เหรอ
เอ่อ
หยุด กรุณาอย่าใช้ความรุนแรงที่นี่ครับ ออกไปใช้ความรุนแรงที่อื่นเชิญครับ
บอกว่า
เอ้ยเอ้ยฟังเอ้ยเอ้ยเรื่องนี้มันมีเหตุผลนะจ๊ะ
ข้าวผัดจานนี้ใครเป็นคนทำ
ผมทำเองครับ
เดี๋ยวมึงลองชิมดูดิว่ามันแดกได้ไหมเนี่ย
ทำไมมันเค็มแบบนี้ครับ
ไหนมึงบอกมึงจบนอกมาไงข้าวผัดง่ายๆแค่เนี้ยมึงทำไม่เป็นเหรอวะ
แต่ตอนที่ผมทำเนี่ย ผมชิมดูแล้วนะครับมันไม่ได้เค็มแบบนี้
มึงหยุดพูดเลย มึงเป็นเชฟอ่ะมึงต้องรับผิดชอบกับอาหารที่มึงทำ มึงไปทำมาใหม่เลย
ครับ
เฮ้ย อืม ทำให้ได้อย่างนี้นะ
นัดเข้ามาเสร็จแล้วนะ
ครับ ใครเป็นคนเตรียมผักวันนี้
เอ่อผมเองครับ
เห็นไหมว่ามีเศษดินอยู่เนี่ย
เป็นไปไม่ได้อะเชฟ เมื่อเช้านี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วดินมันจะมาจากไหนวะ
งั้นเดี๋ยวผมไปล้างให้ใหม่ก็ได้ครับ
เชฟ
ลูกค้าไม่พอใจหนักมากเลยครับ ข้าวผัดที่เราทำออกไปอ่ะเค็มปีจะกินไม่ได้เลยครับเชฟ แถม ลูกค้าที่มากินเป็นอินฟูชื่อดังนะครับ เราต้องซวยแน่ๆเชฟ
พอไหม กูถามหน่อยเถอะมึงมาทำอะไรที่นี่วะ
ผมก็ เป็นเชฟไงครับ
มึงอยากเป็นเชฟมันเหรอ ข้าวผัดง่ายๆมึงทำไม่เป็นเลย ผักเนี่ยมึงก็ล้างไม่สะอาด ครัวกูมึงก็ทำเละเทะไปหมด นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่กูจะสุภาพกับมึงเนี่ย ออกจากที่นี่ไป กูบอกให้มึงออกไปไง มึงจะยืนบื้อทำไมเก็บดีวะ มึงจะมาเสนอหน้าทำไมวะ
ผมขอทำข้าวผัดอีกครั้งได้ไหมครับ แต่คราวนี้ ผมจะขอไปเสิร์ฟเอง ได้ข่าวว่า วันนี้เจ้านายจะมาที่ร้าน ผมอยากให้เจ้านายเนี่ย เป็นคนชิมเองแล้วก็ตัดสิน
เอาดิ กูก็จะทำด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าใครแพ้นะ ต้องโดนไล่ออก หั่นไหม อย่าเลื่อย กูบอกว่าอย่าเลื่อยไง หั่นไปหั่นไปจนกว่าจะได้ อย่าเลื่อย หั่นไป อืม จุด เอาอีกแค่นี้พอไหมล่ะ
มากเลยเชฟขุนชนะชัวร์ เจ้านายมาแล้ว สวัสดีครับ โหไม่ได้เจอกันตั้งนานเจ้านายสวยขึ้นมากเลยนะครับ
ยังปากหวานเหมือนเดิมเลยนะ ว่าแต่ เชฟขุนมีอะไรให้ฉันชิมเหรอ
อ๋อนี่แหละครับ
ข้าวผัดเนี่ยนะ ร้านฉันออกจะใหญ่โต เอาข้าวผัดมาเสิร์ฟให้ฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พอดีเชฟที่เข้ามาใหม่เขาอยากมาลองฝีมือกับเชฟขุน ก็เลยทำข้าวผัดมาให้เจ้านายชิม โดยไม่ต้องบอกว่าจานไหนเป็นของเชฟไหนครับ
อืม ก็ได้ งั้นเสร็จแล้วเนี่ยเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับเจ้านาย เจ้านายชิมได้เลยครับ ใช้ได้นะครับเจ้านาย
ร้านนี้ ไม่ผ่านอ่ะ
หมายความว่าไงครับไม่ผ่านอ่ะ ผมเป็นเชฟมาตั้งหลายปีอ่ะก็แค่ข้าวผัดบ้านๆแบบเนี้ยมันจะไม่ผ่านได้ไง
ก็หมายความว่า จานนี้ อร่อยกว่าจานนี้ไง
แล้วไงครับอร่อยไปแล้วไง เพราะคนที่ทำจานเนี้ยเพิ่งไล่ลูกค้าชื่อดังของเราออกไป
เรื่องนั้นน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะนั่นเป็นคนของฉันเอง แต่ที่ฉันสงสัย ทำไมเชฟเก่งๆของร้านฉันถึงได้ลาออกไปกันหมด
คุณเจ้านายพูดเรื่องอะไรครับ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย
เชฟขุนครับ เมื่อกี้นี้เราตกลงกันว่าไงนะครับ ถ้าใครแพ้ ต้องโดนอะไร
แพ้แล้วไงวะ เชฟกระจอกกระจอกอย่างมึงอ่ะเทียบกับกูไม่ได้หรอก กูอ่ะเขี่ยมึงทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
นี่คือพี่ชายของฉัน นี่คุณผู้เป็นเชฟชื่อดังมาจากฮ่องกง เขาอาสามาจัดการปัญหาในครัวของร้านฉัน
จะบอกอะไรให้ฟังนะครับ ผมเนี่ยทนกับเชฟขุนมานานแล้วครับ เขาเนี่ยบังคับให้ผมเทน้ำปลาใส่อาหารของเชฟที่เข้ามาใหม่ครับ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงสารพัดสารเพเลยครับ ถ้าผมไม่ทำอ่ะเขาจะไล่ผมออกครับ
ไอ้นัท นี่มึงกล้าหักหลังกูเหรอวะ
เชฟคุณคะ ฉันไล่คุณออกค่ะ
ไล่ออกไล่ออกแล้วไงครับ คุณก็รู้ว่าระดับผมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้ ผมไม่แคร์ร้านอาหารแบบนี้หรอก
เชฟขุนครับ คุณเป็นคนเก่งนะครับ แต่คุณไม่ใช่คนดี คุณใช้ความเก่งของคุณเนี่ยในทางที่ผิด คุณเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน สำหรับที่นี่ คนดีกับคนเก่งเนี่ย ร้านเราเลือกคนดี ความเก่งมันฝึกฝนกันได้ แต่ความดีเนี่ย มันต้องมาจากจิตสำนึกของตัวเอง
ความดีในที่นี้ก็คือ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉวยโอกาส รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และที่สำคัญก็คือ มีจรรยาบรรณในอาชีพของตัวเอง
คุณไม่ต้องภูมิใจในความเก่งของตัวเองหรอกนะ เพราะถ้ามันไม่ทำให้คุณมีจิตสำนึกที่ดี และส่งผลดีกับคนรอบข้างได้ ที่นี่ ไม่เหมาะกับคุณหรอก
นัท พาเชฟขุนออกไป
ไม่นะครับ เจ้านายครับ กู้ ผมขอโทษครับ เจ้านาย ผมขอโทษ
ไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs>